สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่มีชื่อว่าเส้นทางพิศวงตอนแรกเนี่ยไปคุยกับเอลล่ามัสใช่ไหมแล้วมันก็ให้ไปหา Hilichurl แถวๆตรงนี้แล้วผมก็ได้ให้ปลาไปตัวหนึ่งเพราะว่าดูในคู่มือมันบอกว่าอยากกินปลาแต่แถวนั้นอ่ะมันมี Hilichurl หลายตัวให้เลือกคุยผมไปเจอตัวที่กินปลาต่อมามันให้คุยกับ Hilichurl ที่เต็มใจจะสื่อสารด้วยในละแวกเนี้ยมันมีตัวเนี้ยที่ยืนนิ่งๆตัวอื่นมันเต้นตัวอื่นมันขุดผมก็เลยลองอ้าว ไม่ใช่แฮะตัวนี้นะถ้าในวงอ่ะมันจะอยู่ข้างบนบนหน่อยมันจะอยู่ใกล้กับต้นเบอร์รี่ ตัวนี้มันต้องการให้เราไปต่อสู้พวกโจรกระจอกอย่างนั้นเหรอ
난공불락. 이게 하늘의 이치다.
แค่นี้แล้วก็กลับไป ต่อไปมันเนี่ยตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยมันจะเน้นละ Unta nunu ดูเหมือนจะเกี่ยวกับเวลานะอย่าลืมดูในคู่มือ Unta nunu อ๋อเปิดอ่านคู่มือเที่ยงคืน บอกเวลาเหรอจากการสืบสวนพบว่า Hilichurl สุดแปลกปรากฏตัวออกมาในช่วงเวลานี้เท่านั้นอ๋อ Unta nunu คือเวลาเที่ยงคืนมุ่งไปตรวจสอบ อ๋ออยู่แถวๆนี้ตอนนี้กี่โมง ตีสอง จัดการสุดแปลกภายในเวลาที่กำหนด
난공불락.
อุ้ยถึกแล้วเนี่ย
눈바람의 형상.
มันเรียกลูกน้องมาด้วย
하늘은 만 물을 움직인다.
เอาไปกิน เรียบร้อยไม่ต้องสนใจลูกน้องแค่ตี Hilichurl สุดแปลกให้เดี้ยงก็พอ รับรางวัลก็กดไปที่หน้ากิจกรรมในคอมก็กด F5 เส้นทางพิศวงดูรายละเอียด เนี่ยแล้วมันก็จะมีตรงนี้กดรับ 60 Primo Gem แล้วก็โคมไฟเอาไปแต่งบ้านใบ EXP 6 ใบ แล้วก็จะมีอีก 1 2 3 4 5 6 น่าจะวันละตัวนะเพราะว่าเวลามันเรียงกันเลย 1 2 3 4 5 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
여 정은 언젠가 끝날 거야. 그러니 서둘 필요 없어.